ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม พี่น้องครับผม พี่น้องครับผม โอ้ย หน้ากล้องมืดอีกแล้ว มันฮ้อนครับผม พี่น้องครับผม หุ่นพวกนี้สิต้องดิ้นได้ครับ หุ่นพวกนี้สิลำม่วนๆ ไปนำกันนะครับผม พี่ หลายๆ เลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม ตอนเพิ่นม่วนเพิ่นแห่ แห่ผะเหวดครับผมพี่น้อง นี่คือบุญผะเหวดครับ นี่บรรยากาศครับผม แต่ละซุ้มแต่ละนี่ก็จะเป็นของ โอ้ย มีฮอดหมอแคนครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นของแต่ละหมู่บ้านครับ แต่ละตำบลมาเอาบุญนำกันครับ นี่ครับ ซุมนี่ฟ้อนเบิดนะครับนี่ ดิ้นได้เบิดครับผม พี่น้อง เดี๋ยวสิพาถ้าเบิ่ง สิมาเบิ่งตอนเขาเจ้าแห่ครับ แห่บุญผะเหวดกันครับผม นี่คือถือว่าย้อนยุคครับ เขาเจ้าเอาประเพณีกลับคืนมาครับผม สืบสานประเพณีบุญผะเหวดครับ นี่จะเป็นหุ่นครับผม นี่ แล้วก็จะมีคนเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ลำม่วนไปนำกันครับ เพิ่นก็จะเป็นจั่งซั้นครับ ติดตามพี่น้องครับ หลายครับ หลายครับผม อีกอย่างน้อยเขาจะมาม่วนนำเบิด อุ้ย อันนี้อีกล็อก อันแบบใดอีกนี่ครับ แบบใดอีกครับผมเนี่ย อุ้ย ทางพุ้นก็มีครับผม พุ้น มีหลาย มีหลายครับ โอ้ ทางพุ้นครับผม นี่ครับ มีหลายเลยครับผมพี่น้อง มาม่วนนำกันครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งว่ารูปแบบสิเป็นจั่งใดต่อไปครับ ทางนี้ก็เป็นใหญ่ๆ สีใหญ่ๆ แน่ สงสัยสิเป็นผู้นำครับ นี่ครับ นี่ทางนี้สิเป็นใหญ่ๆ ครับ เป็นผู้นำครับผม กินข้าวปุ้นบุญผะเหวดครับ เอา เขาเพิ่นสิถ่ายรูปเซลฟี่กัน ไหว้เพิ่นครับผมพี่น้อง ติดตามครับ อีกบ่โดนครับผม อีกบ่โดนครับ ก็จะได้เวลาม่วนกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางกลองยาวแน่มา มีกลองยาว มีพิณอยู่ครับผม ได้ยินเสียงอยู่ครับผมพี่น้อง ขบวนเริ่มเคลื่อนออกมาแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับผม ถ้าเบิ่งว่าสิม่วนส่ำใดครับ กำลังมาครับผม ขบวนกลองยาวนี่น่าจะแม่นสามวงครับผม เขาเจ้ามาสามตำบลครับ ติดตามครับผม มากันแล้ว มาแล้ว ขบวนที่ 2 ครับ ขบวนที่ 2 นี่สีเหลืองอร่ามครับผม โอ้ย นี่โบราณครับผม ของเก่าแท้เลยครับ นี่ครับผม โอ้ย สุดยอดเลยครับ มือเข็นครับผม โอ้ย มีฮอดมือเข็น เบิ่งลีลาครับ ขบวนที่ 2 ครับ พี่น้อง สุดยอดเลยครับ มือเข็นครับผม เบิ่งลีลามือเข็นครับ เอา เดี๋ยวไปติดตามขบวนที่ 3 ครับ ต้องยอมเพิ่นครับผม ลีลามือเข็น
จัดริ้วขบวนนะครับ อาศัยเจ้าหน้าที่ครับ ช่วยดูนะครับ ให้เกิดความสวยงาม ตอนนี้นางรำมาสิงกันนะทั้งสองขบวน โอ้ สวยงาม มองจากด้านบนลงไป ขณะที่ด้านบนมีโคมไฟที่ประดับประดา ทราบว่าน่าจะมาจาก เห็นอยู่ว่าลอยกระทงหลายเลย เอามาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด
สร้างสีสันและก็ความสวยงามนะคะ บรรยากาศภายในงานเพื่อการบันทึกภาพและก็สร้างความประทับใจ
จักหยังเป็นหยังเลยครับ เบิ่งออกครับผม เบิ่งบ่ออกเลย เดี๋ยวจะมาอีกขบวนนึงครับผม
ผู้ใดสิไปห้องน้ำห้องใน เฮ็ดภารกิจส่วนตัวก็แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่นไปเด้อ แต่ว่าไปแล้วบ่แม่นไปเลยเด้ ว่าผ่านมาบ่เห็นแต่ฮอยบ่ได้เด้ ก็ต้องอยู่ร่วมกัน แสดงพลังของคนบ้านค้อว่า ประธานผู้ใหญ่ยุทธพร พิบูลสาร รองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่น
ติดตามขบวนต่อไปครับผม วันนี้ก็สีเหลืองคือกันครับ เสียงเพลงกำลังมาครับ เสียงพิณ เสียงกลองยาวกำลังมาครับ มา อันใหญ่ๆ มาแล้วครับ อันใหญ่ๆ มาแล้วครับ พูดครับผม เมื่อยแล้วครับ เมื่อยแล้วครับ ฮ้อนที่ละอยู่ในหั่นครับผม ออกมาเบิดแล้วนี่ เอ้า โอ้ยครับ
<laughs> นะครับ เพื่อเปิดพื้นที่ให้ผู้ร่วมกิจกรรม รวมถึงนะครับ ตัวหุ่นเซียงยืนเองนะครับ ได้มีพื้นที่ในการที่จะร่วมในพิธีเปิด สวด สวดครับ เอา ปรบมือ ต่างคนต่างที่ต่างจิตต่างใจ
โอ้ แต่ว่าเศร้าอยู่ครับผม พี่น้อง
วัดค้อ
พี่น้องครับผม นี่เป็นประเพณีครับ โอ้ นี่ใหญ่ นี่ใหญ่กว่าหมู่ครับผม
เป็นอันหนึ่งอันเดียว
เห็นมากครับ เบิ่งเอา
กลองยาวเฮา
เอา
เฮาเคลื่อนออกเด้อ
สืบสานประเพณีบุญผะเหวดครับผมพี่น้อง โอ้ ฝนสิตก คือฝนสิตกแต่เนาะ บ้านเมฆคือหลายเนี่ย ติดตามครับผม เอาส่ำนี้แหละ
ที่สำหรับ
ม่วนๆ กันครับ เอามาให้เบิ่งว่าเขาเจ้าสืบสานประเพณีบุญผะเหวดครับ อยู่แถวไอ้อำเภออย่าง โอ้ย อำเภอเมืองครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม อยู่แถวนี้ก็ตำบลบ้านค้อ ตำบลอิหยังแน่บ่รู้ครับ ผมบ่รู้จักครับผม เอาติดตามครับผม ขอจบคลิปพุ้น กองเอเล่อยู่บนเบิ่งเอาครับ
จะได้มีความสวยงาม
ม่วนต่อย
นะคะ ในส่วน
ติดตามครับผม ขอจบคลิปครับ
ของเรานะคะที่ร่วมในขบวนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตามครับผม
ขอเรียนเชิญบริเวณด้านหน้าเวทีกลางเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะได้เตรียมความพร้อมในส่วนของพิธีเปิดนะคะ โครงการประเพณีบุญมหาชาติ